วันนี้เราจะชวนเพื่อนมาฮู้จักกับเมนูของชนเผ่าเมี่ยน เป็นชนเผ่าบนดอย และอพยพมาจากประเทศจีนสมัยโบร่ำโบราณเจ้า เมนูนี้ชื่อว่าเมนูหมูห่อใบหม่อนกับเจ้า ส่วนผสม เดี๋ยวเราจะลงมือยะไปด้วยกันเลยเจ้า ก็คือใส่รากผักชีลงไปก่อนเลยเจ้า ยะง่ายๆเลยเจ้า พริกไทยดำ บักแคว่นหรือชวนเจียของประเทศจีนนั่นเองเจ้า มันจะหอม พริก พริกเขาจะใส่ประมาณสักสี่ห้าแกนกระป๋อเจ้า แล้วก็กระเทียม ตามด้วยเกลือ เกลือนี่เราจะใส่แทนส่วนผสมที่เป็นของเค็มๆทั้งหมดเลยเจ้า ชนเผ่าเมี่ยน หรือคนบนดอยเขาจะบ่ใส่พวกซอสพวกอะหยัง ของตี้ฮื้อแทนความเค็มหรือว่าของหมักนี่จะมีแต่เกลืออย่างเดียว แต่วันนี้เราจะใส่น้ำตาลไปตัวเจ้า ใส่ลงไปในครกพร้อมกันเลยเจ้า ประมาณแค่หนึ่งช้อนชาก็พอ แล้วเราก็จะตำส่วนผสมให้มันเรียบเจ้า หรือให้มันแหลกละเอียดนั่นเองเจ้า ละเอียดเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเรียบเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาเครื่องที่เขาตำทั้งหมดเลย ยะง่ายๆเลยใส่ลงไปในหมู หมูบดหรือว่าหมูสับของเรานี่เขาต้องใช้มันผสมไปด้วยเจ้า เพราะว่ามันจะได้นุ่ม อาหารชนเผ่าเมี่ยนง่ายๆเลยก็มีแค่เกลือบ่ต้องมีซอส บ่ต้องมีซีอิ๊วขาว บ่ต้องมีอันหยังเลยเจ้า ยะง่ายๆ เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วเราจะมาห่อใบหม่อนกันเจ้า มาถึงขั้นตอนการห่อใบหม่อนกันเจ้า ใบหม่อนนี่เราก็เลือกจากใบที่บ่แก่และก็บ่อ่อน มันจะเป็นใบที่พอดิบพอดีประมาณนี้เจ้า แล้วเราก็จะเอาไส้หมูที่ผสมเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในใบหม่อน ถ้าเอาใส่นักมันก็จะบ่สุก ประมาณนี้เจ้า เสร็จแล้วก็ห่อ เอาไม้กัดเจ้า ไม้นี่เราก็ทำมาจากไม้ตางมะพร้าวเจ้า เป็นอุปกรณ์ธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะทำการห่อไปเรื่อยๆเลยเจ้า จนกว่าไส้ของเราจะหมด แล้วเราจะนำไปทอดกันเจ้า มาถึงขั้นตอนการทอด เราจะหื้อน้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่ใบหม่อนห่อหมูของเราไปเลยเจ้า ไฟก็ประมาณไฟอ่อน เพราะว่าเดี๋ยวใบหม่อนมันจะไหม้ก่อนไส้หมูตังในเจ้า เท่านี้ก็แปลว่าใจ๊ได้แล้วเจ้า ใบหม่อนสุก หมูตังในก็สุก หมูห่อใบหม่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ใบหม่อนนี่ก็มีคุณประโยชน์มากมายหลายชนิดเหมือนเก่าเลยเจ้า หมูห่อใบหม่อนนี่เป็นอาหารของชนเผ่าเมี่ยน ใบหม่อนนี่นอกจากใช้เลี้ยงตัวไหมตัวมอนแล้วยังจะมีสรรพคุณในการที่ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ลดน้ำตาลในเลือด บำรุงร่างกาย แก้ปวดเมื่อย แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระเจ้า ทำให้ผิวพรรณเฮานี่เปล่งปลั่ง เดี๋ยวเฮาจะลองมาชิมกันก่อนเจ้าว่ามันจะล้ำแค่ไหน ดูความกรอบเจ้า อืม รสชาติของมันนี่จะหอมเครื่องเทศตี้เฮาใส่มากมายหลายชนิดเลยตี้เฮาใส่ในครกตำเจ้า ถึงแม้ว่ามันจะบ่มีซอส บ่มีอะหยังเครื่องปรุงมากมาย มีแต่เกลือ มันก็ลำเจ้า ด้วยความนุ่ม แล้วก็ความเก็มอะหยังนี่พอดิบพอดีเลยเจ้า กรอบเป็นเมนูทานเล่น หรือถ้าไผบ่มีใบหม่อนก็สามารถใช้ใบกระท่อมมาห่อก็ได้เจ้า